สวัสดีครับเพื่อนๆชาว NBS ทุกท่านนะ วันนี้มาพบกับ AdminKor อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะเป็นคำเตือนจาก AdminKor นะครับถ้าคุณต้องการจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กบ่อยๆ คุณอย่าทำเจ็ดข้อนี้นะครับให้คุณไปทำอย่างอื่นเลยมองข้ามไปเลยก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคุณคิดว่าจะใช้โน้ตบุ๊กไปนานๆแล้วแล้วก็ต้องติดตามคลิปนี้เลยครับ อย่าตกใจไปนะครับตามจริงแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตอะไรนะครับเป็นแค่เรื่องวันนี้ที่อยากจะมาบอกเล่ากันสำหรับบางคนนะฮะที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาบอกโอ้โหเพิ่งจะผ่อนหมดสิบเดือนนะฮะเดี๋ยวจะต้องเปลี่ยนอีกแล้วเหรอถ้ามันเจอเหตุการณ์แบบนี้เครื่องเสียเครื่องพังนะครับหน้าจอเปิดไม่ติดหรืออะไรต่างๆก็ตามแต่วันนี้ก็เลยมาบอกกันครับว่าเวลาที่คุณอยากจะใช้งานโน้ตบุ๊กไปนานๆเนี่ยคุณจะต้องทำอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวไปติดตามกันทีละข้อเลยครับ ข้อแรกเลยนะครับที่บอกว่าอย่าทำเลยนะฮะไม่ใช่อยากทำอย่าทำนะฮะนั่นคือการซื้อกระเป๋าโน้ตบุ๊กดีๆนะครับเพราะว่ากระเป๋าโน้ตบุ๊กดีๆเนี่ยมันมีทั้ง support มีฟองน้ำนะมีช่องนู่นนี่นั่นแยกมาต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเลือกกระเป๋ามันดีๆเนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้คุณไม่สามารถที่จะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ได้นะครับแล้วก็คุณก็ต้องใช้โน้ตบุ๊กเก่าต่อไปนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปซื้อเลยกระเป๋าโน้ตบุ๊กดีๆนะครับซื้อของถูกๆไปร้อยสองร้อยก็ได้ ข้อที่สองนะฮะใช้งานไปเลยไม่ต้องสนใจเรื่องสภาวะแวดล้อมสภาพอากาศนะเวลาให้คุณใช้บางคนอาจจะวางโน้ตบุ๊กบนที่นอนนะครับไม่ได้สนใจเรื่องความร้อนพัดลมมันจะทำงานได้ไหมจะมีอากาศเข้าไปเวียนในโน้ตบุ๊กหรือเปล่าก็ไม่ได้สนใจนะฮะจะวางข้างๆหน้าต่างมีละอองน้ำละอองฝนก็ไม่ได้สนใจนะฮะอันนี้ทำไปได้เลยนะครับถ้าคุณอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะฮะแต่ว่าถ้าไม่อยากซื้อโน้ตบุ๊กใหม่นะก็ใส่ใจมันนิดนึงนะครับเวลาที่จะใช้งานนะคุณก็วางไว้ในที่ดีๆหน่อยระบายอากาศได้ดียกพื้นขึ้นมาบ้างนะครับรวมไปถึงการดูแลรักษาให้มันเหมาะสมนะฮะเท่านี้คุณก็ยังไม่ต้องซื้อโน้ตบุ๊กใหม่ไปอีกนานครับ ข้อที่สามนะครับเวลาที่คุณอยากได้โน้ตบุ๊กใหม่นะคุณจะทำทุกวิถีทางที่คุณจะทำให้โน้ตบุ๊กตัวเก่าเนี่ยมันไร้ค่าไปนะครับและการกดจิ้มหน้าจอก็เหมือนกันนะฮะหลายคนนี่หน้าจอนี่เลอะเทอะเละเทะไปหมดเลยนะครับอันนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแต่ว่าถ้าคุณต้องการที่จะรักษาดูแลนะครับให้โน้ตบุ๊กมันใช้งานไปได้นานๆเนี่ยอย่าไปกดไปจิ้มมันมากใช้แค่นิ้วมือสัมผัสแตะเบาๆนะครับหรือว่าไม่จำเป็นก็อย่าไปจิ้มมันเลยนะครับเอาผ้าเช็ดบ่อยๆนะฮะให้มันดูสะอาดตานะครับแล้วมันก็ใช้งานได้ตามปกติเพราะอย่าลืมนะครับบางคนไม่ได้จิ้มอย่างเดียวเอาเล็บกดลงไปด้วยนะครับพาเนลมันอาจจะมีปัญหาได้และเกิดเสียได้นะครับ ข้อที่สี่แล้วนะครับเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกใครที่อยากซื้อโน้ตบุ๊กใหม่อยู่แล้วไม่ต้องไปสนใจนะครับแต่ว่าถ้าคุณอยากจะใช้ไปนานๆคุณต้องอย่าลืมชาร์จแบตสม่ำเสมอนะครับผมแบตเตอรี่นะครับมันจะเสื่อมไปตามกาลเวลาและการใช้งานของคุณนะครับถ้าคุณอยากจะได้เครื่องใหม่ก็ชาร์จมั่งไม่ชาร์จมั่งปล่อยเครื่องดับแบตหมดมั่งอะไรเงี้ยก็ปล่อยมันไปนะครับคุณจะได้เครื่องใหม่ทันทีนะฮะแต่ว่าถ้าคุณอยากจะใช้ไปยาวๆแล้วนะครับการชาร์จแบตอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับมันจะช่วยรักษาอายุการใช้งานของแบตไว้ให้ได้อย่างยาวนานแล้วอย่าลืมเรื่องของความร้อนด้วยนะครับอย่าให้มันร้อนมากมันก็ใช้งานได้นานแล้วล่ะครับ มาถึงข้อที่ห้าแล้วนะครับ ข้อนี้ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว ถ้าใครสนใจอยากจะใช้งานโน้ตบุ๊กไปนานๆเนี่ย ก็ควรจะต้องทำนะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนใหม่อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องไปทำมันนะครับ นั่นคือการเช็ค error และการสแกนไวรัสนั่นเองนะครับ ไวรัสโทรจันมัลแวร์นะครับ พวกนี้ค่อนข้างอันตรายเลยทีเดียว ใครที่เคยเจอปัญหากับไวรัสเนี่ยจะรู้ดีว่ามันมีปัญหาเยอะขนาดไหนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปัจจุบันนะครับ มีไวรัสเรียกค่าไถ่นะครับผม โทรจันมัลแวร์ต่างๆ พวกนี้มันก็มีผลต่อการทำงานค่อนข้างเยอะ ข้อมูลสำคัญกว่าตัวเครื่องอีกนะครับ เพราะว่าบางคนมีงานมีซอฟต์แวร์ มีรูปมีอะไรต่างๆเนี่ยสำคัญเก็บเอาไว้นะครับ มันถูกเข้ารหัสทั้งหมดโดยไวรัสที่เรียกค่าไถ่นะฮะ คุณจะต้องจ่ายเงินให้เขาเพื่อที่เขาปลดล็อกให้นะครับผม เรื่องนี้ใครๆก็ทราบดีนะครับว่ามันอันตรายนะ แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้สนใจมันคิดว่าติดก็ติดไป คุณก็ซื้อเครื่องใหม่ ไม่คุณก็ delete เครื่องลง Windows ใหม่ แค่นั้นก็จบนะก็ปล่อยไปนะครับ แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าคุณใช้ไปนานๆแล้วก็ซอฟต์แวร์เรื่องของตัว Data ค่อนข้างสำคัญ คุณก็ควรจะต้องสแกนมันอัปเดตนะครับ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดนะครับ มันจะใช้กับคุณไปได้นานเลยทีเดียวครับ มาถึงข้อหกแล้วนะครับ ข้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้งานกันเป็นแบบชินแล้วนะครับ หลายคนก็จะชินเพราะว่าทานอาหารอยู่บนโต๊ะทำงานโต๊ะที่คุณวางโน้ตบุ๊กอยู่นั่นเอง แต่ว่าถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสนะฮะ คุณคิดว่าใช้ไปโน้ตบุ๊กปีสองปีเดี๋ยวคุณก็เปลี่ยนแล้ว ก็กินไปนะฮะไม่มีใครว่าอะไรครับ สะดวกดีด้วยนั่งกินมาม่าไปกินขนมไปดูหนังไปเล่นเกมไปนะฮะ มันก็ไม่ซีเรียสอะไร แต่ว่าถ้าคุณคิดว่าโน้ตบุ๊กตัวนี้มันควรจะอยู่คู่กับคุณไปอีกนานๆนะครับ ใช้ สาม ปี สี่ ปี ห้า ปีเนี่ย ก็อย่าไปทำนะฮะ อย่าไปทานเลยอาหารน้ำขนมอะไรต่างๆนะ คุณกินมันห่างๆนะครับ มันก็จะปลอดภัย มันไม่มีอะไรเลอะ มดก็ไม่ขึ้นนะฮะ น้ำหวานอะไรก็ไม่ลงไปที่คีย์บอร์ด หน้าจอก็ไม่เลอะด้วยนะครับ มันก็จะทนทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ มาถึงข้อที่เจ็ดนะฮะ ข้อสุดท้ายแล้ว ข้อนี้สำหรับชาวเกมเมอร์โดยเฉพาะนะครับ สำหรับคนที่คิดว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อมานะครับ ไอสิ่งที่ว่า gaming keyboard นะฮะ เพราะว่านั่นจะทำให้คุณสามารถใช้โน้ตบุ๊กนั้นไปยาวนานยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าการเล่นเกมบนโน้ตบุ๊กนะครับ คีย์บอร์ดจะรับบทหนักสุด เวลากดไปกดหนักๆ กดนานๆเข้าเนี่ยมันจะมีโอกาสทั้งปุ่มลอก ปุ่มยุบนะครับ แล้วสุดท้ายคือปุ่มใช้งานไม่ได้ ยกเว้นโน้ตบุ๊กที่เขามีคีย์บอร์ดสำหรับเกมเมอร์มาโดยเฉพาะบนโน้ตบุ๊กนั่นเองนะฮะ มันก็จะทำให้ทนทานขึ้น แต่ว่าถ้าในกรณีนี้นะครับ คุณอยากจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กอยู่แล้ว ไม่ต้องไปสนใจนะ ไม่ต้องไปซื้อมาเสียตังค์นะครับผม คุณใช้คีย์บอร์ดโน้ตบุ๊กไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันพังคุณได้เปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่นั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ เจ็ด ข้อที่ห้ามทำที่แอดมินก็บอกเอาไว้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กใหม่เร็วๆ อยากจะเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ไวๆนะครับ ก็ทำไปเถอะครับ เจ็ด ข้อนี้ไม่มีใครว่านะครับ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะใช้งานโน้ตบุ๊กไปนานๆนะครับ คุณก็ควรจะต้องดูแลรักษามันหน่อยนะครับ เพราะอย่าลืมว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันก็มีจุดอ่อนจุดบอดของมันอยู่นะครับผมเรื่องของความร้อนเรื่องของการกระแทกอะไรต่างๆเนี่ยมันมีผลต่อการทำงานทั้งหมดนั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้ก็ฝากไว้นะครับกับ เจ็ด ข้องงงๆแบบนี้นะฮะหวังว่าจะไม่งงกันนะครับผมครั้งหน้ามีอะไรมาให้ดูนะติดตามชมนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ